ไอ้เหมือนล็อกล็อกล็อกมงบ้านนั้น
ถ้าเวลเจ็ดก็ไม่มีใครได้ใช้อ่ะ
อืม
สามคนสี่คนห้าคนหกคน มีใช้แค่สองสามคนมั้ง
ตอนนี้มีใครมีบ้างนะสนับเจ็ดอ่ะมีซาเวียนหนึ่งแล้วใครอีกคนนะ
เอเอทีเออ
เอ ทีซี
เออ
เอ้ยไอไออาร์เทนาปะ
เออไม่ใช่ อาเทน่าอ่ะ
แล้วเขาไม่เล่นแล้วด้วยดิคนนั้นนะใช่ปะ
ใช่มันก็เหลืออันเดียวละ
เสียดายเลยอะ ซื้อได้ปะวะ
อันนั้นเขาตีอะดิ
ซื้อไอดีมาเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์
<laughs> ไม่ซื้อสนับเหรอครับซื้อทั้งไอดีมาเลยครับนั่นนะผมจะเอาสนับ
คือเขากลับมาเล่นแกงเราเลยวะ
เออ
เออรออะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ย
คนแบบว่าที่มีของดีๆแม่งไปหมดแล้ว
อืม
เหลือแต่คนตกตะกอนอย่างเราเนี่ยไอ้เหี้ย
ตัวตะกอน
สัตว์
แต่ถ้ากูมีสนับเจ็ดนะกูสัญญาเลย งัดร้านแม่งเจอกูทุกคืน เช้าเย็นถ้ามีเวลางัดอะกูงัดแม่งทุกเวลา
ไอไอพวกบอกอาวุธล้วนนะไอสัตว์
เพราะอาวุธล้วนอะ
กูจะต่อยให้หน้าเสียเลยไอสัตว์
แม่งเจอกูแน่
เอาให้มองหน้ากันไม่ติดนะ <laughs> กูบอกเลย
แต่แม่งรู้สึกว่าอยากเล่นปืนอะ ให้กูติดก่อน โอ้ติดสักทีเถอะ
วันไหนอ่ะ วันไหนอ่ะพี่
ช่วยหน่อยดิคุณ
ไม่มีอะไรจับไม่มีหนูมีอะไรในตู้หนูไม่ หนูมีแค่มันใช้อะไรบ้างอ่ะ
ช่วยหน่อยได้ไหมครับ ไปวัดเจม
อุ้ยหนูมีวัดเจมอยู่
เสร็จเสร็จ เสร็จวัดเจม
เศษหนูก็มี
อะ ไปวัดเจวัดเจมกับไวเบอะช่วยหน่อยได้ไหม
มีอยู่เศษตีไหมล่ะสติด
ไปดิไปดิไปดิ
ไปดิ
ไปดิ
ให้ติดเลย
เออติดแน่วะติดแน่วะ
เฮ้ยอะไรอะไรทำอะไรอ่ะ
ติดสนับติดสนับโทนี่โทนี่
ใคร
ให้รถคนรถ
เอาดิ
สนับสนุนโดยบายนิลา
ไปเว้ยเรือไปไป
มาแล้ว
ข้าวเลยกูแคนข้าวเลย
นิลาปลาเผา
มีคนตายจิ้งจกแคปไม่รู้ว่าใคร
มึงเหรอ
ไม่รู้ว่าพวกเราหรือเปล่า
พวกเราเปล่า
ลูกี้ลูกี้โอ้ย
ไม่รู้ เอ้ยน่าจะเป็นลูกี้
ลูกี้ โอ้ยมึงดูบ้างปะวะ
แต่กูรู้ว่ามีคนตายไม่เอาเพื่อนเราสัก
เร็วมาดิ
เออ
บาทสักตีน
เอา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 เก็บของไปก่อนกูจะไม่ให้มันได้อะไรไปสักบาท ไปไหนเนี่ย
เจอ
ไป
กูได้ตีสนับ
ลุย
แต่เปลืองจริงคุณสนับแม่งแบบหน้ามืดอะ
ไอ้รถนี้เหมือนเคยนั่งนะฮะแต่ว่าอ่าตอนนั้นอาจจะเป็นศพ
ไอ้ตามคุณไม่มีหรอก
แล้วมีการเล็งด้วยนะคืออะไร
อ่ะ ต่อต่อคือตูนตรงนี้ดิ
อืม
ตรงนี้แหละนี่แหละนี่แหละตรง
ที่นี่ไม่เคยมีใครตีติดเลยนะที่เนี่ยต้องเอง
อ่ะโอเค
นี้แหละ
คนแรกเว้ย
เลือกแล้ว
นี่แหละ
จัดไป
เพราะนี่ตีอาวุธติดตรงนี้หมด
แล้วคุณตีตีตีทีอะดิ
ไม่ได้ตีถี่นะตีตีมาเชฟ้าไอ้ยมาเชฟ้าหนึ่งที มาเชแดงสี่ทีเองตรงเนี้ย
อ่ะ ตึง มาละ สั่งมังวูบวาบละ สนับเจ็ด แต่มันคูลดาวน์นะเว้ยสนับเจ็ดอะมันนับมันนับถอยหลังยี่สิบอะนะเว้ย
แต่ที่นี่มันไม่เคยมีใครตี
เอาเว้ย
เพราะ
ติดเลยนะเว้ย
กล่องอัปเกรดกูยี่สิบกล่องหมดแล้ว
เองต้องเป็นคนแรกเว้ย
นี่ไงคนแรก
ใช่เพราะว่าที่นู่นมันสองคนแล้วไง
ไม่คือมึง คือมึงเพื่อน
คนแรกต้องมี
ต้องได้
เลเบลล่างบาย
ไอ้พวกมึงโคตรปลุกใจกูเลยว่ะ
โทนี่เวน
ถ้ามึงติดมึงโกนหัวซะ เพื่อนเอาให้มันรู้
มึงอะ
แต่เรียนโกนหัวโอซีให้เลย
มึงโกน ไงปะ
ไม่อะไรอะไรผมเนี่ยผมไอ้เหี้ยมันไม่ได้มีเกี่ยวข้องอะไรกันเลยไอ้เหี้ยพี่นก
เออ
กระเป๋าอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กระเป๋าหนึ่งศูนย์สามห้าคน
นุกเดี๋ยวเดี๋ยวนุกรับจบเองก็ได้งั้นอ่ะถูก
เอาเว้ย
เออ
ปะ
อะ
โอ้โห
ไม่เบไม่มีอ่ะมีเม็ดหนึ่ง
อ้าว
วัดเจมเหลือหรือเปล่าเอามาให้เยอะขนาดนี้เดี๋ยวถามก่อน มีใช้หรือเปล่า
มีเอาไปเถอะ
โอ้
เอ๊ะ
ซอซอก็พูดเกินไป
คำว่าเอาไปเถอะ
ตอนเนี้ยแต่ว่าเจมเนี่ยในตู้ไม่มีสักเม็ดเนี่ยจะตีจะซ่อมเกาะเนี่ย
กูก็เหมือนกัน
ละมาวันนี้
ไอ้นุกมีปืน เอ อาร์ ไหม
เอ อาร์ ไม่มี
เออเบลกูจะหมดละ ทุกคน
มีแต่ปืนก๊อกเอาไหม
ได้สามทีว่ะ
ยิงรัวเหมือนกัน
คือเบลหมดว่ะเฮีย หนึ่งสองสามสี่
ถ้าติดนะมึงกูบอกให้
ไอไอ ของของไอหลงนี่มันเหลือเท่าไหร่วะสนับ
เอ้ย ขอโพสต์ขายวัดเจมหน่อยได้มาฮัน
หน้าสามสี่มั้ง
ขายขายเสร็จวัดเจมฮันขายแล้วปะ
ไม่โดน อันเท่าไหร่อะ
ฮะ
แปลก
เอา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  กดดันทิปหาย
หืม
ๆฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะตี
เฮีย
เออตี
ไปได้เหรอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตีตีอะไรเหรอครับอันนี้
เล่นผวาเลย
ปากฉลามแดงครับ
โอ้โอเค
ประมาณเอาไว้เบให้น้องได้ไหมลูก
ผวาเลยกู
เพราะว่าเลยเสียงเมื่อกี้ไม่เอานะลูกขอร้อง
ฟรุงเฟรงฟรุงเฟรง
ขออย่ามีเสียงอย่างนั้นนะลูก
ถ้าโทนี่ตีติดผมจะตีสนับตาม
เฮ้ย
เอาแล
เพื่อน้
ว
เอาเว้ย
เปิดมาสวยๆหน่อย เอ้ย
เงียบอยู่เงียบ
ตีไปยังอ่ะ
อ๋อถ้าเงียบคือไม่ติดเหรอ
ไม่
อ๋อ
ใช่ถ้าเงี้ยคือไม่ติดแล้วก็ไม่ตก
ติดไม่ติด
อ๋อมันไม่มีเสียงแตกด้วยเหรอ
ไม่แตก
ไม่ติดไม่แตก
ถ้าอ่าถ้ามีเสียงแตกแสดงว่าจะมีการลดขั้นเกิดขึ้น
เงียบจริงไง
อ่า
ไหวชิว
จะ
อุ้ย
แม่งเงียบจัด
แข็งจัดอะ
นั่งหว่าเวมาก
แม่งเงียบไป
แข็งจัด
อ้ากูจะบ้าว่ะ
แข็งจัด
มันแข็งจริงว่ะสำหรับโทนี่นะแม่ง
ขึ้นไป เพียง
เฮีย รถ
ว้าย
โอ้โห
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เฮีย เหลือห้า
อุ้ยยังดีเอ้ยนวมแปลนวมมาใส่ไป
เฮ้ย
<laughs> นวมมาใส่นวม
ค้าคือ
เฮ้ยโน้ต
ค้า
ไอ้เหี้ย
ใส่
คือ
เอ้ย
เอ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยทำไมมันแตกอย่างนั้นน่ะ
น่ากลัว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันแตกด้วยเหรอ
นี่แหละ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูหมดไปเท่าไหร่แล้วนายก
เอาค้าคือ
มันโหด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 
มันโหดจริงว่ะ
เพื่อนกูหมดไปเท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยแต่แต่ห้าโอเคอยู่
มันโหดมันโหดจริงมึงต้องยอมรับ
ไม่ติดไม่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 แย่ไม่แย่ไม่แย่
เอาชิ้นนี้มันโหด เอ้ยงานนี้ใส่นวมนะต้องใส่นวมนะต้องใส่นวมนะ
ไม่ใส่ไม่เอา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 นวม
เดี๋ยวเขารู้เหรอ
อ๋อมันมีแตกด้วยเหรอ
ระวังต้องเจ็บทีเดียวเว้ย
หนูเพิ่งรู้ว่าเนี่ยแบบมันไม่ได้ใช้กระแตกเหรอหรือไง
มีมี มันมีแตกการแตก
มันมันมัน
การการการแตก
มีการแตกมีการแตก
มัน มันทะลุกันแตกนี่ล่ะ
ก็ก็ไอการแตกอ่ะมันจะใช้จะใช้ตอนที่ไม่มีเสียงนั่นแหละอันนั้นคือใช้การแตก มีเสียงเมื่อไหร่แสดงว่าทะลุกันแตก
มันกันแตกไม่ได้ผลอะเหมือนเหมือนเหมือนโดนห้าเปอร์เซ็นต์อะห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเนี่ย
ดี
ใช่ใช่ใช่
พักโปรเจกต์ก่อน
เพราะประกันแตกมันเก้าห้า
ซึ่งห้าเปอร์เซ็นต์นั้นเหมือนห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะ งงเหมือนกัน
เดี๋ยวขอขอพักโปรเจกต์
ห้าเปอร์เซ็นต์นั้นเหมือนไม่มีอยู่จริงอ่ะ
ขอพักโปรเจกต์สักระยะหนึ่ง
เออ อุ้ยแต่ดีนะแต่ดีเหลือห้านาทีนะ
ไม่เท่ไม่เท่
เหลือห้าดีแล้วถ้าเหลือสี่อ่ะสยองกว่า
ไป
บางคน
<laughs>
เฮ้ยขำอะไรอ่ะ
ไม่
ไม่
ไม่เป็นเรื่อง
มากลัว
โอเคครับ
ไอ้ดาวไอ้ดาวไปไหนละ
อย่ายังอย่า
อ๋อจะบ้าดีแล้วมันกดดันมานานให้แม่งติดแม่งก็ตกไปแล้ว
ติดยากติดเย็นไอ้สัตว์นรก
เออมันติดยากจังอ่ะแต่ว่าในแก๊งมีไหมอะไม่มีเลยหรอก
ไม่มีละอะไรไม่มีละ